Capitalism: Better business for good life.
Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวค่ะ สมัยตอนที่เชอรี่เรียนอยู่ที่มาเก๊านะคะ คุณผู้ฟังเคยมีเพื่อนชาวจีนเนี่ยเขาเล่าให้เชอรี่ฟังค่ะว่าเชอรี่รู้ไหมว่ามันมีอาหารบางอย่างที่เป็นอาหารปลอมออกมาวางขายด้วยนะ ปลอมแบบว่าปลอมจริงๆเลยนะ เช่น ตอนนั้นที่เพื่อนเขาเล่าให้ฟังนะคะเขาบอกว่าเช่นเอ่อซอสถั่วเหลืองเนี่ยเชอรี่รู้ไหมว่าซอสถั่วเหลืองเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำมาจากถั่วเหลืองนะ เอ่อไม่ได้เอาไปหมักแต่เขาทำมาจากเส้นผมแล้วก็เอาไปสกัดอะไรสักอย่างเล่นแร่แปรธาตุด้วยกรรมวิธีใดๆอะไรก็แล้วแต่ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เอาไปแต่งสีแต่งกลิ่นแล้วก็ออกมาเป็นซอสถั่วเหลืองแล้วก็เอามาวางขายในประเทศจีนตอนนี้เขาทำอยู่ อันนั้นก็เป็นข่าวโคมลอยอย่างหนึ่งที่เชอรี่เองก็ ไม่ confirm นะคะแต่ว่าตอนนั้นลี่ฟังมาจากเพื่อนอีกทีนึงเขาก็เล่ามาอย่างนั้นนะคะ ตอนนั้นลี่ฟังเลยลี่ก็ เอ่อยอมรับว่าก็มีอาการงงเล็กน้อยว่าเขาจะปลอมทำไมนะซอสถั่วเหลืองนะคะก็ทำสิทำมาขายเลยนะคะ เอ่อเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยยูแต่วิธีการทำซอสถั่วเหลืองแบบปลอมออกมาขายเนี่ยในตอนนั้นนะคะเขาบอกว่าต้นทุนเนี่ยมันจะถูกกว่าการทำซอสถั่วเหลืองแบบจริงๆออกมาขายก็คือไอ้การทำซอสถั่วเหลืองแบบปลอมๆเนี่ยเอ่อต้นทุนจะถูกกว่าแล้วก็มันจะขายแล้วก็จะได้กำไรดีกว่าเขาเลยทำออกมาอันนี้ข่าวไม่ confirm นะคะแต่เอาเป็นว่ามันมีไอเดียนี้อยู่คือว่าเฮ้ยมีการทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จำลองอาหารจริงขึ้นมา แล้วก็ขายอืม ที่เกริ่นเชอรี่เกริ่นมาให้ฟังเนี่ยเรื่องการปลอมแปลงอาหารขึ้นมานะคะก็เพราะว่าจะโยงเข้ากับเรื่องที่จะเล่าในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังวันนี้เชอรี่จะเอาเรื่องการจำลองอาหารขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคมาเล่าให้ฟังกันค่ะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า fake food แต่ว่าจริงๆถ้าเชอรี่เล่าให้คุณผู้ฟังฟังไปเรื่อยๆคุณผู้ฟังก็อาจจะจะคิดว่าคำว่า fake food มันจะแรงไปนิดนึงหรือเปล่าไม่ต้องใช้คำว่า fake food ก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ฟังลองช่วยรีตัดสินใจแล้วกันว่าเราควรจะใช้คำว่า ปลอมเลยไหมอาหารปลอม fake food ไหมหรือว่าใช้คำว่าอะไรดีโอเคคุณผู้ฟังคะอาหารหลายๆอย่างบนโลกใบนี้ อย่างที่เราทราบดีมันก็มีปริมาณที่จำกัดนะคะคำว่าจำกัดในที่นี้ก็คือไม่ใช่ว่ากินแล้วมันจะหมดไปเลยมันจะสูญพันธุ์อันนี้ไม่ใช่นะคะแต่คำว่าจำกัดของเชอรี่ก็คือเอ่อเชอรี่กำลังหมายถึงมันไม่ได้สามารถที่จะผลิตออกมาได้อย่างเพียงพอตามความต้องการของตลาดเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วอาหารเหล่านี้ก็คือจะเป็นอาหารที่มีราคาแพงนั่นแหละเนาะ สิ่งที่จุดประเด็นไอเดียลี่ให้เอาเรื่องหยิบยกเอาเรื่อง fake food มาเล่านะคะจริงๆคือไปเห็นบทความแล้วก็วิดีโอคลิปของเอ่อ Business Insider มานะคะเขาเขียนพาดหัวเอาไว้แบบ แรงเหมือนกันแหละคือเขาบอกว่า eleven of the most fake food in the world แปลเป็นไทยก็คืออาหารสิบเอ็ดอย่าง ที่ถูกปลอมมากที่สุดในโลกเลยเหรอโอเค อันนี้เลยเหรอนี่ฉันคิดเองในใจนะคะ ทีนี้คุณฟังอยากเดาไหมคะว่า มันจะมีอาหารอะไรบ้างที่ถูกปลอมมากที่สุดในโลกแบบ สิบเอ็ด อย่างเลยเหรอ มีอะไรบ้างนะคะ จริงๆ ถ้าเดาออกสักอย่างหนึ่งถือว่าเก่งแล้วนะคะ แต่ว่าลี่ไม่ปล่อยให้เดานานค่ะคุณผู้ฟังมาเฉลยเลยค่ะตอนนี้นะ เฉลยเลยว่าอาหารที่ปลอมถูกปลอมมากที่สุดในโลกคืออะไรแต่ก่อนจะเฉลยเดี๋ยวกลัวจะดราม่านะคะ ขออธิบายก่อนนิดนึง คือการที่ลี่ใช้คำว่าอาหารปลอมเนี่ยจริงๆคำอาจจะดู อย่างนี้อย่างที่ลี่เกริ่นมามันจะดูแรงนะคะ แต่ว่าถ้าจะเรียกให้มัน soft ลงเราจะเรียกว่าอะไรดี อาหารเทียมเหรอคะหรือ soft ยังไง หรืออ่ะไปดูกันดีกว่าว่าอาหารที่เขาเทียมขึ้นมาเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะอาหารต่างๆเหล่านี้ ใส่แบบวงเล็บตัวใหญ่ๆว่ามันเป็นอาหารที่ถูกกฎหมายนะคะ ถึงมันจะเทียมขึ้นมาแต่มันยังถูกกฎหมายอยู่นะคะ และตามสถิติก็คือเขาบอกว่า อุตสาหกรรมที่ผลิตอาหารเทียมเหล่านี้เนี่ยมีมูลค่าถึง สี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ คือเยอะมาก เป็นเป็นตลาดที่ใหญ่มาก จริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะถูกกฎหมายเนี่ย แต่ว่าใน Business Insider เนี่ย ในบทความนี้เขาก็เขียนเอาไว้ว่า จริงๆ อุตสาหกรรมอาหารเทียมเหล่านี้ ถึงแม้ว่ามันจะถูกกฎหมาย แต่มันก็อาจจะทำลายสุขภาพของผู้บริโภคในระยะยาวก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะอ่ะ อารัมภบทยาวมากวันนี้นะคะ เข้าเรื่องเลย อาหารที่เทียมกันขึ้นมา สิบเอ็ด อย่างเหล่านี้มีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งอย่างแรกนะคะ Truffle Oil ค่ะ หรือแปลเป็นไทยก็คือน้ำมันเห็ด Truffle อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าเห็ด Truffle เนี่ยเป็นเห็ดที่แพงมาก หายากมาก จริงๆลี่เคยเล่าไว้ใน TikTok ช่องความรู้รอบครัวนะคะ ขายของเล็กน้อย TikTok ช่องของลี่เองนะคะ เอ่อลี่เคยเล่าเอาไว้ใน TikTok ช่องเนี้ยความรู้รอบครัวว่า เห็ด Truffle เนี่ยเขามีวิธีการเอาเอ่อไปเก็บยังไงไปหายังไงนะต้องเอาหมูป่าไปควานหาไปดมเห็ดที่ฝังอยู่ใต้ดินกว่าจะได้เห็ดนั้นขึ้นมานะคะ แถมเห็ด Truffle ส่วนใหญ่ก็คือยังนิยมหากันแบบเอ่อตามธรรมชาตินะคะ ยังไม่ได้มีการเพาะปลูกกันแบบเป็นอุตสาหกรรมจริงจังขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เห็ด Truffle หายากขนาดนั้นแพงขนาดนี้นะ การจะเอาเห็ดแพงๆมาสกัด แล้วก็ทำเป็นน้ำมันออกมาคือยากมากคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นน้ำมันเห็ด Truffle ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ค่ะ อันนี้ตามที่ Business Insider เขาเขียนเอาไว้เลยนะคะว่า ล้วนแล้วทำมาจากห้องแลบทั้งสิ้นก็คือ made เอาขึ้นมาทั้งนั้นนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ตามที่ Business Insider เขาบอกนะ ไม่ได้ใช้เห็ด Truffle แบบสกัดเอามาจากเห็ด Truffle แต่อย่างใดนะคะ ทีนี้ถามว่าเอาแล้ว แล้วสกัดมาจากทำจากห้องแลบธรรมชาติแล้ว แล้วมันทำมาจากอะไรหนอนะคะ ถ้าไม่ทำมาจากเห็ด Truffle โอเค เขาบอกว่าน้ำมันเห็ด Truffle เนี่ยมันจริงๆแล้วมันทำมาจากน้ำมันมะกอกค่ะ หรืออาจจะเป็นน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน แล้วก็เอาไปผสมกับสารสังเคราะห์ที่ให้สีให้กลิ่นนะคะ ออกมาเป็น Truffle Oil หรือว่าน้ำมันเห็ด Truffle ขายนั่นเองนะคะ อย่างที่สอง คือ Maple Syrup ค่ะ หรือที่เรียกกันว่าน้ำเชื่อม Maple นะคะ คือเขาบอกว่าวิธีการทำน้ำเชื่อม Maple เนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคะ คุณผู้ฟังวิธีการคือต้องเอาน้ำหล่อเลี้ยงของต้นเมเปิลซึ่งต้นเมเปิลเนี่ยเป็นต้นไม้ในเขตเมืองหนาวเนาะกระบวนการทำงานของต้นเมเปิลก็คือเขาจะเก็บแป้งเอาไว้ที่ลำต้น แล้วก็รากก่อนที่จะถึงฤดูหนาว จากนั้นแป้งก็จะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ทีนี้คนเราเนี่ยตอนที่จะไปเอาน้ำตาลจากต้นเมเปิลเนี่ยก็จะไปกรีดเอาลำต้นของมันนะคะแล้วก็จะเจาะรูที่ลำต้นแล้วก็เอาน้ำตาลออกมาเห็นไหมมันขั้นตอนมันจะเริ่มแบบไม่ง่ายละนะคะกว่าจะได้น้ำน้ำตาลจาก ต้นเมเปิลนะคะดังนั้นความต้องการน้ำเชื่อมเมเปิลกับกับอัตราการผลิต ของ น้ำเชื่อมหรือน้ำตาลจากต้นเมเปิลจริงๆมันสวนทางกันนะคะกว่าจะได้น้ำเชื่อมออกมาจะต้องไปกรีดแล้วต้องรอให้มันสะสมเป็นแป้งแป้งเป็นน้ำตาลแล้วก็ไปกรีดมันออกมาเนาะทีนี้ คนเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็กิน Maple Syrup หรือว่าน้ำเชื่อมเมเปิลกับของหวานแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรากินกันเยอะมากนะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นมันคือมันผลิตยังไงมันก็ไม่พอหรอกนะคะเขาบอกว่า อัตราการผลิตนะคะเขาบอกว่าต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงหรือน้ำตาลจากต้นเมเปิลออกมาสี่สิบสี่แกลลอนนะเพื่อที่จะได้น้ำเชื่อมเมเปิลหนึ่งแกลลอนเท่านั้นดังนั้น ผลิตได้น้อยขนาดนี้เขาบอกว่ากว่าครึ่งหนึ่งของน้ำเชื่อมเมเปิลที่ขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยไม่ใช่น้ำเชื่อมเมเปิลที่มาจากต้นเมเปิลจริงๆอะ สงสัยอีกแล้วแล้วอย่างนั้นมันมาจากอะไรมันทำมาจากอะไรนะคะเอ่อกว่าครึ่งของน้ำเชื่อมเมเปิลที่ขายอยู่ในท้องตลาดเขาบอกว่าเป็น corn syrup ค่ะ corn syrup เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยก็คือน้ำเชื่อมข้าวโพดนะคะเป็นน้ำเชื่อมข้าวโพดแล้วก็ผสมสีกับกลิ่นคาราเมลให้มันออกมาเป็น Maple Syrup หรือว่ามันเป็นมาเป็นน้ำเชื่อมเมเปิลนะคะงงปะสรุปคือข้อสองนะคะคือน้ำเชื่อมเมเปิลค่ะไม่ได้ทำมาจากน้ำเชื่อมเมเปิลแต่ทำมาจากน้ำเชื่อมข้าวโพดค่ะ สาม Wasabi ค่ะอ่ะอันนี้อาจจะพอเดากันถูกนะคะว่าอ๋อโอเค น่าจะมีแบบเทียมเยอะนั่นแหละนะคะเพราะว่า Wasabi ที่เป็น Wasabi จริงๆเนี่ยราคามันจะสูงกว่า Wasabi แบบเทียมที่คนส่วนใหญ่กินกันนะคะประมาณสามสิบเท่าคือถ้าเป็น Wasabi จริงๆเนี่ยคุณผู้ฟังอาจจะเคยมีประสบการณ์การกินกันมาอยู่แล้วนะคะคือเขาจะมาเป็นต้นเลยเนาะเป็นรากเป็นหัวของมันนะคะแล้วก็ฝนออกมาต่อหน้าเราสดๆนะคะแล้วกลิ่นก็จะแบบฉุนๆแต่ว่ามันก็จะมีความ ชุ่มชื้นอยู่สูงอยู่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Wasabi แบบสังเคราะห์แบบที่เราส่วนใหญ่ได้กินกันในชีวิตประจำวันนะคะเอ่อมันก็ไม่ได้ทำมาจาก Wasabi นะคะแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นมันทำมาจากส่วนผสมของ horseradish ค่ะ horseradish เนี่ย มันชื่อมันคือชื่อของพืชชนิดหนึ่งนั่นแหละนะคะถ้าเกิดคุณฟังลองลองอาจจะเคยเห็นนะคะลักษณะมันก็ค่อนข้างจะคล้าย Wasabi นะคะแต่ไม่ใช่ Wasabi เขาเรียกว่า horseradish นะ horseradish เนี่ยเขาก็จะเอารากของมันเนี่ยแหละค่ะมาหลอกเราว่าเป็นเอ่อเป็น Wasabi โดยการที่เอา horseradish มาผสมกับสารให้ความหวานแต่งสีแต่งกลิ่นแล้วก็อาจจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ต้น Wasabi เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าวิธีการนะคะก็คือ เอ่อมันเป็นต้นที่มันจะขึ้นอยู่ตามทิวเขาของญี่ปุ่นค่ะตรงบริเวณที่มีอากาศกำลังดีไม่ร้อนหรือว่าหนาวจนเกินไปมีร่มเงาไม้กำลังดีนะคะแล้วก็ต้น Wasabi จริงๆที่เป็น Wasabi จริงๆนะคะไม่ใช่ horseradish นะเขาบอกว่าขายกันได้อยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยสิบเก้าเหรียญสหรัฐหรือว่ากิโลกรัมละประมาณหมื่นกว่าบาทไทยแพงมากนะคะจริงๆแล้วโอเค อย่างที่สี่อาหารอย่างที่สี่ค่ะที่ทำเทียมกันขึ้นมาไม่ใช่แบบของ original จริงๆก็คือ Parmesan Cheese ค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าจะเราจะเรียกชีส Parmesan Cheese ว่า Parmesan Cheese มันจะเทียบเคียงกันกับแชมเปญค่ะคุณผู้ฟังแชมเปญเนี่ยคุณผู้ฟังทราบใช่ไหมจำได้ไหมนี่เคยเล่าหรือเปล่านะ แชมเปญถ้าเราจะเรียกมันว่าแชมเปญเนี่ยมันจะต้องเป็นไวน์ sparkling wine หรือไวน์อัดแก๊สที่ถูกทำขึ้นในแคว้นแชมในในในเขตแชมเปญของฝรั่งเศสคือถ้าเกิดว่าเป็น sparkling wine หรือว่าเป็นไวน์ที่อัดแก๊สแต่ว่าไม่ได้ทำในแชมเปญในเมืองแชมเปญเนี่ยก็จะไม่ได้เรียกว่าแชมเปญจะเรียกว่า sparkling wine เฉยๆเช่นเดียวกันกับ Parmesan Cheese ค่ะจะต้องเป็นชีสที่ถูกทำในเมืองพาร์มาของประเทศอิตาลีนะคะเท่านั้นเราถึงจะเรียกชีสก้อนนั้นว่าเป็น Parmesan Cheese นะถ้าเกิดว่าชีสสูตรเดียวกันประเภทเดียวกันถูกทำที่อื่น ก็จะไม่เรียกว่า Parmesan Cheese งงปะคือต้องทำใน เขตนั้นเท่านั้นถึงเราจะเรียกว่าเป็นเป็น Parmesan Cheese นะคะโอเค ทีนี้ สถานที่ที่ได้รับการรับรองว่าสามารถผลิต Parmesan Cheese ได้เนี่ยก็จะต้องอยู่ในแน่นอนจะต้องอยู่ที่พาม่าเท่านั้นเขาบอกว่ามันจะมีสถานที่ที่ได้รับการรับรองนะคะว่าสามารถผลิตชีสได้และชีสที่ผลิตจากคุณนั้นจะถูกเรียกว่า Parmesan Cheese นะคะซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเอ่อพาม่านะคะก็มีอยู่แค่สามร้อยแห่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟังที่สามารถผลิต Parmesan Cheese ได้นะคะและกระบวนการเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องหมักบ่มชีสเอาไว้ประมาณปีหนึ่งนะถึงจะสามารถต้องอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีเงื่อนไขสองอย่างยากละหนึ่งจะต้องถูกทำในเมืองพาม่าสองจะต้องหมักบ่มไว้หนึ่งปีกว่าที่ชีสก้อนนั้นจะ ออกมาแล้วก็รสชาติดีหอมอร่อยแล้วก็ถูกเรียกว่า Parmesan Cheese ได้ ด้วยข้อจำกัดที่เชลีเล่าไปเมื่อกี้นี้นะคะว่าจะต้องเอ่อ ทำมาจากเมืองพาม่าต้องบ่มไว้หนึ่งปีเท่านั้นนะคะ ทีนี้ ความต้องการมันก็มีมากกว่ากำลังการผลิตนะคะดังนั้นก็เลยมีการทำสิ่งที่เรียกว่าตรงๆเลยค่ะ เอ่อ American Parmesan Cheese ก็คือดิฉันเป็น Parmesan Cheese แต่ถูกผลิตอเมริกาเขาบอกว่าอย่างนั้นนะเอ่อเป็น American Parmesan Cheese นะคะก็คือทำที่อเมริกานั่นแหละนะคะและไม่ได้บ่มชีสไว้นานหนึ่งปีค่ะ American Parmesan Cheese เนี่ยเขาจะทำมีกระบวนการในการทำชีสแค่ประมาณสิบเดือนเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นข้อที่สี่นะ อาหารอย่างที่ห้าก็คือที่ถูกนิยมทำถูกทำเทียมขึ้นมาคือ Vanilla ค่ะคุณผู้ฟังคือการที่จะได้สารสกัด Vanilla มาใส่กลิ่นในอาหารของเรานะคะจริงๆแล้วมันยากมากเลยคุณผู้ฟังเพราะมันต้องถูกสกัดมาจากฝักของกล้วยไม้ที่ถูกเก็บมาอย่างดีโดยใช้มือเก็บด้วยนะแล้วก็เอาไปนวดเอาไปอบไปผึ่งไปบ่มคือหลายขั้นตอนมากกว่าจะออกมาเป็นกลิ่น Vanilla ที่เราสามารถใส่อาหารได้ดังนั้นในความยากนี้นะคะ ก็เลยมีการใช้ Vanilla ที่เป็น Vanilla จริงๆเนี่ยมาผสมในอาหารเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ นอกนั้นอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้อะไรผสมล่ะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่เรา เอ่อส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่เป็นแบบอาหารประเภทของหวานหรือไอศครีมนะคะที่เขาบอกว่า เป็นรสชาติ Vanilla ส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยใช้สารสังเคราะห์ Vanilla ทั้งสิ้นนะคะแล้วสารสังเคราะห์ Vanilla อีกครั้งหนึ่งนะคะคำถามเกิดขึ้นแล้วสารสังเคราะห์ Vanilla ทำจากอะไรเอ่ยโอเคเขาบอกว่าทำจากปิโตรเลียมค่ะคุณผู้ฟังฟังแค่ชื่อก็น่ากลัวใช่ไหมทำจากปิโตรเลียมเลยเหรอ เอ่อปิโตรเลียมผสมกับน้ำมันกานกานพลูนะคะแล้วก็แต่งสีแต่งกลิ่นเอานะคะ อาหารอย่างที่หกที่นิยมทำเทียมขึ้นมาก็คือไข่ปลา Caviar ค่ะโอเคอันนี้อาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เนาะเพราะว่า ใน mindset ของเราเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออมันเป็นอาหารที่แพงอะเนาะมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่ จะมีคนทำเทียมขึ้นมานะคะแต่เอาจริงๆลี่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนักว่ามีการทำไข่ปลา Caviar แบบเทียมมันมีการทำแบบนั้นด้วยหรอนะคะคำตอบก็คือมีนะคะก็คือ ราคาของไข่ปลา Caviar เนี่ยโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ ราคากิโลกรัมละประมาณ สองหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐต่อกิโลหรือกิโลกรัมละ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะแพงมาก ด้วยราคาที่สูงขนาดนี้ก็เลยมีคนไปหาปลาที่ เออแบบอาจจะสามารถผลิตไข่ที่ไข่ปลานะคะที่มันดูมีลักษณะจะคล้ายๆกันออกมานั่นก็คือเขาเรียกว่าปลา lumpfish นะคะ คือเขาบอกว่าการที่จะดูว่าอันไหนคือไปไข่ปลา Caviar จริงๆนะคะไข่ปลา Caviar จริงๆเนี่ยเขาทำมาจากปลาสเตอร์เจียนใช่ไหม เอ่อ วิธีการดูว่าอันไหนเป็นไข่ปลา Caviar จริงๆหรืออันไหนเป็นไข่ปลา lumpfish เนี่ยจริงๆก็ดูยากอยู่นะคะเพราะมันลักษณะมันใกล้เคียงกันมากแต่วิธีนึงที่เขาบอกว่าค่อนข้างจะได้ผลแน่ชัดเลยก็คือ เราเอาเราลองเอาไข่ปลาที่เราสงสัยเนี่ย ไปใส่ในน้ำร้อนค่ะถ้าเกิดว่าเป็นไข่ปลา Caviar จริง มันก็จะแข็งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ปลาเอ่อ lumpfish นะคะเขาบอกว่าไข่ปลานั้นมันก็จะละลายไปเลยนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะน้ำผึ้งนะเซอร์ไพรส์ไหมคะว่าทำไมน้ำผึ้งจะทำปลอมกันอีกแล้วเนี่ย นะคะนั่นสิคะแต่ตามสถิตินะคะเขาบอกว่าหนึ่งในสามของน้ำผึ้งที่วางขายกันอยู่ในท้องตลาดคือน้ำผึ้งสังเคราะห์ค่ะคุณผู้ฟังเพราะความต้องการบริโภคของน้ำผึ้งคือสูงมากทั่วโลกนะคะในตอนนี้ทำให้ผลิตไม่ทันค่ะ วิธีการทำน้ำผึ้งสังเคราะห์ขึ้นมาก็คือเขาจะเอาน้ำผึ้งจริงนี่แหละมาเอ่อทำเป็นสารตั้งต้นนะคะแล้วก็ไปเอาเอาน้ำผึ้งจริงเนี่ย ที่บอกเป็นสารตั้งต้นเนี่ยไปผสมกับน้ำเชื่อมข้าวโพดนะคะผสมกับกลูโคสน้ำอ้อยนะคือรวมทุกความหวานสาดเข้าไปแล้วมันก็จะออกมาเป็นน้ำผึ้งเทียมค่ะ อาหารอย่างที่แปดค่ะ Extra Virgin Olive Oil คุณผู้ฟังที่ชอบเดินแบบซูเปอร์มาร์เก็ตน่าจะอย่างเหมือนอย่างลี่ลี่ชอบเดินมากเลยนะซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ชอบเดินไปแบบดู section ของน้ำมันนะคะว่าตอนนี้เขามีแบบผลิตภัณฑ์น้ำมันอะไรใหม่ๆออกมาไหมมียี่ห้ออะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ลี่รู้สึกว่ามันสนุกมากเลยในประเทศไทยนะคะในการแบบ ไปเดินช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะเราก็จะได้เห็นว่า เอ่อคือลี่รู้สึกว่าตอนนี้เราเรามีความเปิดกว้างกันมากๆในในเรื่องของสินค้าและจากแบรนด์ต่างๆแล้วก็จากประเทศต่างๆนะคะตอนนี้เรามีขายในบ้านเราเยอะนะคะอ่ะ น้ำมัน section น้ำมันมะกอกนะเป็นอีก section นึงที่รู้สึกมันน่าสนใจเพราะลี่ชอบไปเดินดูนะคะ เขาบอกว่า extra virgin olive oil หรือน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เนี่ยจริงๆไม่ได้เพิ่งจะมีของปลอมนะคะเขาบอกว่าไม่ได้เพิ่งจะมีของเทียมแต่ว่าไม่ได้เพิ่งจะมีของปลอมหรือไม่ได้เพิ่งจะมีของเจือจางออกมาวางขายในยุคนี้เท่านั้น แต่มันถูกทำแบบเทียมๆหรือแบบปลอมๆขึ้นมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้วค่ะ คือเนื่องจากว่ามันเป็นของที่ เอ่อสมัยก่อนถ้ามันเป็นตั้งแต่สมัยก่อนนะคะมันเป็นของที่โอ้ค่อนข้างจะหรูหราราคาแพงนะคะในสมัยก่อนนะเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีพ่อค้าหัวใสตั้งแต่สมัยโรมันแล้วนะเอ่อพยายามเอาน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เนี่ยไปผสมกับน้ำมันมะกอกธรรมดาหรือบางทีก็เอาไปผสมกับน้ำมันอื่นๆดื้อๆเลยแล้วก็ออกมาวางขายนะคะ คุณฟังรู้ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ส่วนใหญ่ ที่วางขายกันนะคะ มายังคงมาจากประเทศกรีซมาจากสเปนแล้วก็มาจากอิตาลีนะคะซึ่งกรรมวิธีก็คือ วิธีการทำ extra virgin olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะกรรมวิธีการทำของเขาก็คือเขาจะเอาลูกมะกอกที่สุกงอมเต็มที่แล้วโดยไม่ผ่านกระบวนการทางเคมีอะไรใดๆหรือความร้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เขาจะเอาลูกมะกอกที่สุกงอมเต็มที่เนี่ยไปบีบอัดนะคะให้แบบมันมีน้ำมันออกมาก็คือจะไม่ผ่านความร้อนจะไม่ผ่านเครื่องอะไรใดๆเลยนะคะไม่ผ่านความร้อนนั่นแหละว่าง่ายๆมันก็เลยมีชื่อว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะทีนี้การทำน้ำมันมะกอกให้มันออกมาบริสุทธิ์แบบนี้เนี่ย มันก็อาจจะแบบอาจจะต้องใช้เวลาเนาะมันก็จะต้องใช้แรงเยอะหน่อยเยอะกว่าการทำน้ำมันมะกอกทั่วๆไปนะคะ ก็เลยมีการทำน้ำมันมะกอกแบบ อืม อาจจะไม่ได้บริสุทธิ์ขนาดนั้น เรียกอย่างนี้ได้ไหมไม่บริสุทธิ์ขนาดนั้นขึ้นมานะคะโดยผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะแนะนำว่าคุณจะสังเกตยังไงว่า เจ้าน้ำมันมะกอกขวดนี้มันเป็นแบบ extra virgin olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่านะคะแต่มันจะจริงหรือมันไม่จริง เอาจริงก็คือเขาบอกว่าคุณก็ต้องลองอ่านฉลากเอานั่นแหละนะคะถ้าเขาเขียนคำว่า light formula นะเมื่อไหร่ ก็แปลว่าแสดงว่าผู้ผลิตเขาบอกแล้วนะคะว่าเนี่ยมันไม่ใช่น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ขนาดนั้นนะประมาณนี้นะคะเขาหินอ่ะเขาใบ้ให้ละนะคะ light ก็อาจจะแบบแปลว่าอ๋ออันนี้มีการเจือจางมานะคะเป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ที่ถูกเจือจางมาเป็นต้นนะคะ โอเค อาหารอย่างที่เก้านะคะที่ถูกปลอมแปลงขึ้นมามากที่สุดก็คือเนื้อวากิวค่ะ อันนี้จะคล้ายกับ Parmesan Cheese นะคะกับน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะเมื่อกี้เลยกว่าจะมาเป็นเนื้อวากิวเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็มีเงื่อนไข ในการ เขาเขาตั้งเงื่อนไขเอาไว้นะคะก็คือเขามีเงื่อนไขในการเลี้ยงวัว ว่าคุณจะต้องเลี้ยงวัวให้เข้าเงื่อนไขนั้นนะเท่านั้นนะคะอย่างเช่นเอ่ออาหารที่ให้ให้วัวกินเนี่ยต้องเป็นข้าวแล้วเป็นข้าวโพดจึงจะทำให้เนื้อเป็นชั้นเป็นลายหินอ่อนสวยงามเป็นต้นนะคะมีเงื่อนไขต่างๆนานามากมายนะคะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยราคาของวัววากิวหนึ่งตัวสามารถขายได้ราคาแตะถึง สามหมื่น เหรียญสหรัฐต่อตัวเลยนะคะ สามหมื่น เหรียญสหรัฐคิดเร็วๆก็คือประมาณ หนึ่งล้านบาทไทยนะคะ ราคานี้แพงกว่าเอ่อวัว Black Angus ของอเมริกัน สิบ เท่าเลยนะคะคุณผู้ฟัง ทีนี้พอรัฐบาลญี่ปุ่นเขามีการตั้งข้อกำหนดขึ้นมามากมายนะว่าเนื้อวากิวจะต้องถูกเลี้ยงมายังไงยังไงบ้าง ทำให้สามารถผลิตเนื้อวัววากิวได้เอ่อทำให้สามารถผลิตเนื้อวากิวได้น้อยนะคะ สหรัฐอเมริกาอีกแล้วค่ะ เจ้าเดิม <laughs> ก็เลยมีการผสมพันธุ์เนื้อวากิวขึ้นมาใหม่ โดยรัฐบาลสหรัฐเขาก็กำหนดแค่ว่าในการผสมพันธุ์เนื้อวากิวขึ้นมาเนี่ยแค่ต้องมีพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์เป็นวากิวก็ถือว่าใช้ได้แล้วเอาแล้วนะคะ ลูกออกมาก็เรียกว่าวากิวได้เลยนะคะ อันนี้ คนรักเนื้อหลายๆคนเขาก็อาจจะมองว่าเอออันนี้มันไม่ใช่วากิวแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะ อันนี้มันเป็นวากิวแบบเทียมหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยแบบใส่ไว้เป็นข้อเก้านะคะว่ามันไม่ใช่วากิวจริงหรือเปล่านี่มันเป็นเฟกวากิวหรือเปล่านะคะ อย่างที่สิบค่ะอาหารที่สิบที่นิยมทำเทียมขึ้นมาคือกาแฟค่ะ เนื่องจากว่าอุตสาหกรรมกาแฟเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มาก มากแบบมากใหญ่มากใหญ่มากๆนะคะมากๆมากๆมากๆเลยและการทำกาแฟเนี่ยจริงๆมันมีขั้นตอนอยู่นะคะคือไม่ได้จะทำกันง่ายๆนะคะคุณผู้ฟังขั้นตอนที่ว่านั่นก็คือต้องรอให้ลูกเชอรี่นะคะลูกเชอรี่ เอ่อลูกเชอรี่ต้นเอ่อลูกเชอรี่บนต้นเนี่ยมันจะต้องสุกแบบเต็มที่ก่อนจากนั้นก็เก็บแล้วก็เก็บแบบใช้มือเก็บด้วยนะคะแล้วก็เอาลูกเชอรี่เนี่ยอันนี้ คุณผู้ฟังคะเวลาที่เราพูดถึงลูกเชอรี่กับกาแฟคือไม่ได้หมายถึงลูกเชอรี่ที่เป็นผลไม้เนาะ เราหมายถึงลูกเชอรี่แบบที่เป็นเอ่อเม็ดกาแฟนะคะพอเก็บลูกเชอรี่ไปแล้วเนี่ยก็ต้องเอาไปปอกเปลือกออกเอาไปตากให้แห้งเอาไปคั่วคือมีหลายขั้นตอนนะคะกว่าที่เราจะได้กาแฟออกมาเขาบอกว่าจะต้องใช้ลูกเชอรี่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกเพื่อที่จะได้กาแฟหนึ่งปอนด์ค่ะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเนื่องด้วยขั้นตอนที่มากมายผู้ผลิตกาแฟบางคนเขาก็อาจจะมีการแบบ ใช้ลูกเชอรี่ที่แบบยังไม่สุกบ้างยังไม่เอ๊ะคุณการทำกาแฟจริงๆมันต้องใช้ลูกเชอรี่ที่สุกงอมเป็นหน้านั้นเท่านั้นสิอย่างเงี้ยนะคะผู้ผลิตบางคนที่ไม่ได้ใช้ลูกเชอรี่ที่สุกจริงๆนะคะไปผสมกับเมล็ดอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่กาแฟเข้าไปบ้างเป็นต้นเขาก็เลยเรียกว่า Business Insider เขาเลยบอกว่าเนี่ยจริงๆมันก็เป็น fake food อย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่แบบอาหารที่ได้คุณภาพขนาดนั้นนะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ อาหารอย่างที่สิบเอ็ดนะคะที่นิยมทำเทียมกันขึ้นมาคือหญ้าฝรั่นค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษของหญ้าฝรั่นนะคะคือ Saffron นะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าหญ้าฝรั่นเนี่ยคือเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลกใช่ไหมคะเกษตรกรชาวแคชเมียร์ใช้เวลาถึงสองปีนะคะในการปลูกดอกไม้ชนิดนี้นะคะและต้องใช้ดอกไม้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอกเพื่อที่จะได้มาซึ่งต้นหญ้าฝรั่นหนึ่งกิโลกรัมซึ่งหญ้าฝรั่นหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมีราคาสูงถึง สามพัน เหรียญสหรัฐนะคะคุณผู้ฟังก็คือประมาณ หนึ่งแสน บาทนะ แน่นอนค่ะว่ามีคนพยายามที่จะทำสิ่งลอกเลียนแบบหญ้าฝรั่นนี้ขึ้นมาเพียบเลยนะคะ เอาหญ้าแห้งที่ลักษณะมันอาจจะดูแบบเอ่อภายนอกดูคล้ายๆกันเนี่ยไปย้อมเป็นสีแดงบ้างอะไรบ้างเป็นต้นนะคะ และนี่คืออาหาร สิบเอ็ด อย่างที่คนมักจะทำเทียมขึ้นมาหรือสังเคราะห์มันขึ้นมาหรือเจือจางมันขึ้นมา Business Insider เขาเรียกว่า fake food เลยนะคะ คืออาหารปลอมนะคะ ก็เป็น สิบเอ็ด อย่างที่เอามาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟัง ยังไงคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามรายการบนน้ำมตีธุรกิจรอบครัวได้นะคะ จากทุกช่องทางของ Salmon Podcast และ Capital ในทุกวันพฤหัสบดีนะคะ สำหรับวันนี้บนน้ำมตีค่ะ